สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการยิ้มมุมปาก หลายคนคิดถึงเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ตัวเองคิดถึงมากนะคะ ไม่ได้ทำอะไรที่รู้สึกแบบสว่างสว่างแบบนี้นะคะ สว่างนี่ไม่ใช่ว่ากลางวันนะคะ สว่างคือความรู้สึกสว่างสว่างนะคะ ตั้งแต่โควิดมาต้องบอกว่ายิ้มแทบไม่ได้ทำอะไรที่เบาสมองบันเทิง วันนี้นะคะก็เป็นครั้งแรกในการบันทึกคลิปวิดีโอนะคะแล้วก็เพื่อเป็นการผ่อนคลายนะคะ วันนี้จริงๆยิ้มไม่ได้มาคนเดียว และไม่ได้มาแบบมาพูดเฉยๆนะคะ สิ่งที่ยิ้มพามาด้วยวันนี้นั่นก็คืออาวุธ หลังโควิดมาหลายคนบอกว่าเราจะอยู่ตัวเปล่าๆไม่ได้นะคะ ต้องรู้จักมีอาวุธ อาวุธของยิ้มเนี่ยเกิดจากช่วงโควิดนี่แหละ นั่นก็คืออาหาร นะคะ เพราะว่าในช่วงโควิดเนี่ยอยู่บ้านเยอะมาก แทบไม่ได้ออกไปไหนเลยคือ คือเรียกว่าเราต้องกักตัวตลอดเวลา พอเรากักตัวสิ่งที่ยิ้มคิดว่าทุกคนก็เป็นเหมือนกัน นั่นก็คือ Facebook ค่ะ ซี เอฟ นั่นนี่อาหารของใช้ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารยอดขายเกี่ยวกับธุรกิจอาหารน่าจะพุ่งสูงเลย ยิ้มก็เป็นหนึ่งในนั้น ไม่ใช่เจ้าของกิจการนะคะ ผู้บริโภคนะคะ วันนี้เป็นช่วงบ่ายๆ ยิ้มก็เลยเอามารีวิวมาพูดถึงกันละกันมาจากเพจ Bo's Oven ซึ่งเพจนี้ต้องบอกว่าเจ้าของทำเองต้องบอกว่าเพจนี้เจ้าของเป็นคุณผู้หญิงนะคะ ชื่อคุณโบนะคะ ทีเนี้ยของที่เขาทำเนี่ยหลักๆจะเป็นเบเกอรี่ ยิ้มเนี่ยเป็นหนึ่งคนที่ไม่ได้เป็นสายเบเกอรี่เลย เป็นหนึ่งคนที่ไม่ได้เป็นสายแบบจะไปนั่งตามคาเฟ่จิบชา เพราะว่าเราอะแทบจะแบบมีชาเป็นของตัวเองอยู่ที่บ้าน คือเราแทบจะเป็นคนที่คือเราต้องทำงานนะคะ ถ้าจะกินขนมกินเบเกอรี่หรืออะไรอะรู้สึกว่าเราอ่ะจะหาจากที่เราซื้อง่ายๆ เช่นเดินเข้าไปตามร้านในห้าง เดินเข้าไปตาม เอส แอนด์ พี หรือแม้กระทั่งใน เซเว่น อีเลฟเว่น เราก็ซื้อขนมในนั้นทาน ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นปัญหา แต่ร้านเนี้ยมันทำให้รู้สึกว่าการสั่งออนไลน์ แล้วรอให้แบบไม่ว่าจะเป็น Grab หรือเป็น ไลน์ แมน มาส่งสำหรับเราคือ เฮ้ย กูรอได้ เพราะเราอยากกินรสชาติแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้ววันนี้นะคะ ขนมที่เรานำมาฝากกัน แล้วก็ให้คุณผู้ชมนะคะ รู้สึกอร่อยไปพร้อมๆกัน แล้วก็เห็นหน้าเห็นตานะคะ นั่นก็คือเจ้าสามเมนูนี้นั่นเองค่ะ อ่าอันดับแรกนะคะ หลายคนถามว่า เฮ้ย อันนี้หน้าตาประมาณนี้ ดูถ้าจะนุ่มมาก มีเมนูนี้ด้วย เมนูนี้ต้องบอกว่าตัวยิ้มเองอ่ะไม่เคยกิน เพราะว่าไม่ได้เป็นคนที่ชอบทานชีสเค้กแต่ว่าทำไมวันนี้ถึงมีชีสเค้กวางอยู่ตรงนี้ เพราะอะไรสามารถที่จะทำให้คนที่ไม่เคยกินกินได้ เดี๋ยววันนี้มาเฉลย และอันนี้ส่วนตัวตัวเองเรียกมันว่าเค้กกล้วยหอม แต่ว่าทาง Bo's Oven บอกว่าอันนี้เรียกว่ากล้วยแคนเบอรี่ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าไฮไลท์มันคืออะไร ทีเนี้ยถ้าเป็นนักกินเป็นสายกินก็คงจะกิน ให้เห็นแล้วก็คงจะบรรยายถึงความรู้สึกนั่นนี่ให้คุณผู้ชมได้รับรู้แต่ก่อนที่ยิ้มจะกินให้ดูหรือว่าอะไรยิ้มขอพูดในเชิงแบบมีเนื้อหาสาระนิดนึงนะคะก็คือ ทั้งสามอย่างนี้จริงๆแล้วสามารถสั่งซื้อได้ไม่ว่าจะผ่าน Instagram เบอร์โทรหน้าแฟนเพจหรืออะไรก็แล้วแต่ทางเพจของเขานะคะแต่สิ่งที่อยากจะขยับเพิ่มมานิดนึงนะคะนั่นก็คือเจ้าของร้านเนี่ยปกติทำงานประจำ ที่แอบถามนะคะเป็นคนชอบเอ่อ ชอบคุยนะคะชอบคุยเรื่องของคนอื่น <laughs> ก็ไปถามมาเขาทำงานประจำแต่เนี่ยคือสิ่งที่เขาทำเช่นหลังเลิกงานหรือว่าเสาร์อาทิตย์คือมันไม่ได้เป็นอาชีพของเขาเลยมันเป็นแค่งานอดิเรกมันเป็นแค่ passion ที่เขาอะชอบทำแล้วเป้าหมายอะความสุขทางใจอะมันไม่ได้เป็นรายได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สมมุติเราเป้าหมายของการทำเบเกอรี่อันนี้ขายถ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือรายได้มันจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันคุ้มค่าแล้วก็ไปมองที่กำไรถูกไหมแต่เนี้ยพอมันเป็นงานอดิเรกแล้วทำแล้วมันเกิดมูลค่าอ๋อมีค่าขนมเพิ่มขึ้นมีรายได้เสริมเพิ่มขึ้นแต่มันยังเดินทางอยู่บนแบบบน standard ที่ว่านี่คือสิ่งที่เรารักนี่คืองานอดิเรกของเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ไม่ว่าจะเป็น packaging ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบทุกสิ่งทุกอย่างมันคัดสรรมาอย่างดีมันทำให้ยิ้มรู้สึกเลยว่าอ๋อเวลาที่คนเขารักที่จะทำแล้วมีงานอดิเรกในการทำอาหารยิ้มเป็นคนหนึ่งที่ไม่ทำอาหาร แต่พอถ้าเกิดพอมาชิมพอกินแล้วก็พอแบบฟังเขาอธิบายว่า อันนี้นะเนยนำเข้าจากฝรั่งเศสหรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่าอันนี้ต้องทำอย่างนี้อย่างนั้นมันทำให้รู้เลยว่าอ๋อเวลามันทำด้วยแบบ passion อะทำด้วยความรักมันจะแบบฉันอยากจะแบบนี้ฉันอยากจะแบบนั้นฉันคือคือมันมีในเรื่องของความชอบเป็นที่ตั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำออกมามันก็เลยแบบอ่ะคุณยังดูอย่างเค้กอันนี้สิคะ คุณดูท็อปปิ้งของมันสิคะ แบบเยอะมากจริงๆอ่ะคือตั้งใจอย่างชีสเค้กอันเนี้ยเห็นปะ ชีสเค้กหน้าไหม้ซึ่งเป็นของที่ฮิตมากพอ Google แล้วรู้เลยว่าเป็นของที่ฮิตแล้วคนชอบกินมากคือส่วนตัวเป็นคนไม่กินชีสเลยรู้จักเมนูเนี้ยครั้งแรก พอไป Google เฮ้ยคนชอบกินเยอะมากนะแล้วก็เป็นอะไรที่ฮิตมากแต่หลังจาก Google แบบหลายๆที่ดู YouTube ด้วยดูสอนทำด้วยเฮ้ย ถ้าเป็นฉัน <laughs> คงไม่ทำกรรมวิธีก็มีหลายขั้นตอนเหมือนกันแต่คนทำเบเกอรี่หรือคนรักการทำอาหารอาจจะรู้สึกว่าไอ้ทำง่ายอะไรอย่างเงี้ยสำหรับยิ้มคือทำยากเลยการที่มีขั้นตอนมากกว่าหนึ่งขั้นตอนก็คือยากแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเท่าที่ Google ยังไม่มี ชีสเค้กหน้าไหม้อันไหนที่มี ทองคำแบบนี้ด้วยรู้สึกดู high-end มากจริงๆทีเดียวนะคะดูสิคะ นะเป็นไง high-end ด้วยนะนอกจากกินอาหารแล้วมาคุยกันให้เกิดประโยชน์ดีกว่าว่าเฮ้ยหลังจากโควิดอะ บางคนได้อะไรบางคนเสียอะไรดีกว่าปะเผื่อจะได้เกิดประโยชน์กับคนฟังด้วยแต่ว่าเดี๋ยวขอกินก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวจะได้แบบเติมสมองเพราะตอนนี้สมองยังไม่มีอาหารนะคะขอเติมอาหารสมองแป๊บนึงเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าเราได้อะไรเราเสียอะไรจากช่วง สามสี่ เดือนที่ผ่านมาค่ะ รู้สึกว่ามันหอม รู้สึกว่ามันนุ่มต่อให้มันรู้สึกแน่นๆแต่มันนุ่ม แต่ว่ามันไม่ได้หวานมากจนแสบคอมันก็เลยทำให้ถ้ากินชาอยู่แล้วคือกินคู่กับการดื่มชาคนรักการดื่มชาแบบพี่ยิ้มเนี่ยกินได้ แต่บางคนน่ะอยากกินกับแบบเป็นมื้อเช้ากับโอวัลตินถูกไหมกับกาแฟที่มันมีความหวานนะบางคนจะว่ามันจะหวานไปไหมบอกเลยว่าไม่หวานเพราะมันไม่แสบคอเลยอะ แล้วก็มีความรู้สึกว่า มันเป็นช่วงเวลาที่พักผ่อนจริงๆคืองุบงับงุบงับหยิบกินได้ตลอดเวลาเลย ต้องมีคนบอกให้พี่หยุดนะพี่ถึงจะหยุด อันนี้เป็นเค้กเขาเรียกว่ากล้วยแคนเบอรี่นะคะของทางร้านชื่อเมนูเขา โอ้เมื่อกี้ก็ butter cake จนแน่นแล้วนะคะ เจออันนี้แน่นยิ่งกว่า คือตอนที่เอามีดหั่น รู้เลยว่ามันไม่กลวงอะ่ะเคยเคยเคยแบบกินพวกเค้กกล้วยหอมไหม ที่ข้างในดูแบบข้างในดูเป็นที่ที่เป็นที่อยู่ของอากาศเยอะมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเคยปะต้องเคยแต่อันเนี้ยคือแบบมันเป็นที่อยู่ของเค้กไม่ได้เป็นที่อยู่ของอากาศไม่ร่วนไม่กลวงและข้างบนคือเรื่องท็อปปิ้งไม่ต้องห่วงพิมชอบมากเออไม่หวานเกินด้วยอะ อย่างนี้คนที่ควบคุมน้ำหนักน่าจะโอเค ไม่รู้เหมือนกันว่าให้ความหวานจากอะไรเพราะมันหวานแค่นิดเดียวมันหอมกล้วยมากกว่าอันนี้ในเรื่องของสุขภาพเรื่องประโยชน์ อัลมอนด์เอยแคนเบอรี่เอยกล้วยเอยก็ของดีๆทั้งนั้นนะคะ ชิมไปสองอย่างแล้วนะคะตอนนี้เหลือชีสเค้กนะคะเดี๋ยวเรามาชิมไปด้วยกันเป็นครั้งแรกที่ยิ้มได้ลองชิมชีสเค้กและรสชาติจะเป็นอย่างไร มาดูกันอืม ต้องบอกว่า ยิ้มได้กลิ่นของความเป็นเลมอนขึ้นมา เบาๆนะคะได้กลิ่นเบาๆแต่รู้สึกได้ว่ามันมีแล้วก็ ความเป็นชีสถ้าใครเป็นคนที่ชอบชีสยิ้มบอกเลยว่าคุณจะฟินมากๆกับชีสเค้กจาก Boe's Oven แน่นอนและหลายคนบอกว่ามี ทองคำอยู่ด้านบนอันนี้เป็น food grade นะคะไม่ต้องตกใจรับประทานเข้าไปได้ที่สำคัญรู้สึกรวยด้วยค่ะถ้าใครชอบเมนูนี้ชอบทานชีสแล้วมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยการกินชีสสำหรับเรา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 แบบมันคือ my favorite เลยอันนี้ยิ้มแนะนำอีกหนึ่งเมนูเลยค่ะ กินจนครบถ้วนแล้วตอนนี้ต้องบอกว่าอิ่มมากแล้วนะคะหลังจากที่อิ่มมากขนาดนี้นะคะแน่นอนค่ะในรายการยิ้มมุมปากนอกจากความบันเทิงต้องมีสาระนะคะโควิดที่ผ่านมา สามสี่ เดือนที่ผ่านมาหลายคนมีความรู้สึกว่าสูญเสียอะไรบางอย่างมันอาจจะเป็นจุดจบของบางอย่างและมันเป็นจุดเริ่มต้นของบางอย่างนั่นเองเพราะว่ามันจะเป็นการที่จะเขาเรียกว่า บังคับตัวเราเอง มันเป็นการที่จะบังคับให้เรามองหาอะไรใหม่ๆ อย่างเจ้าของร้านอันนี้ค่ะ ในช่วงโควิด ยิ้มไม่มั่นใจว่างานประจำที่ทำอยู่ อยู่ในสถานการณ์ที่ดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่ มันก็ทำให้เขาได้ create สิ่งที่เขาอยากจะทำ ทำให้งานอดิเรกที่เฮ้ยเคยทำในเวลาแบบวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นเป็นอาชีพ กลายเป็นเปิดเพจจริงๆจังๆ เห็นไหมคะว่าการสูญเสียอะไรบางอย่าง เช่นรายได้เท่าเดิมอ่ะสมมตินะ สมมติเราทำงานประจำมีรายได้เท่าเดิม อาจจะต้องทำงานเท่านี้เท่านี้ ในหลายๆบริษัทอะค่ะ อาจจะมีการลดจำนวนวันทำงาน มีการลดจำนวนค่าจ้าง ซึ่งในวันที่เราไม่ได้ทำงาน หลายคนรู้สึกว่าเนี่ยคือรายได้ที่เราเสียไป ก็อย่าลืมว่าในวันพวกนั้นนะคะ ในช่วงเวลาว่างๆพวกนั้น เป็นช่วงโอกาสดีๆที่เราจะมองหาว่าเราจะทำอะไรเพิ่มได้บ้าง ในเวลาปกติที่เราทำงานนะคะ เต็มที่เต็มเวลา เราอาจจะรู้สึกว่าเราจะเอาเวลาที่ไหนเราไปทำสิ่งใหม่ เราจะเอาเวลาที่ไหนเราไปคิดเรื่องใหม่ๆ หรือหารายได้เสริม และเจ้าของร้านอันนี้นะคะ ยิ้มต้องขอชม คุณมองในช่วงเวลาที่คุณอะว่างมากขึ้น หรือว่ามองในช่วงเวลาที่คุณแบบมีโอกาสอันนิดเดียว หรือแบบเฮ้ยรายได้ที่น้อยลงเงินเดือนที่ปรับลดลงหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณไม่ได้มองมันเป็นอุปสรรค คุณกลับมองว่ามันเป็นโอกาส โอกาสที่จะหาทำอะไรเพิ่มเติม และนี่ก็คือผลผลิตที่เราอดทนแล้วก็ทำมันขึ้นมานะคะ ยิ้มเอาใจช่วยใครที่ชมคลิปนี้นะคะ ผ่าน สามสี่ เดือนมาได้แล้วเนี่ยยิ้มบอกเลยว่า สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยถ้าในมุมของยิ้มนะ ในแง่ของคนทำธุรกิจ หรือว่าในแง่ของคนที่จะต้องทำมาหากินเพื่อเลี้ยงดูตัวเองเนี่ย มันเหมือนสงคราม ทุกสงครามมีคนตายกับคนรอดชีวิต ตอนนี้เราเป็นคนรอดแล้ว อาจจะมีบาดแผลเล็กๆน้อยๆ ในเมื่อเรารอดแล้วอะค่ะ เราก็ต้องเดินหน้าไปให้ได้ ใช้ชีวิตที่เราอุตส่าห์รอดมาได้นะคะ ให้มันศิวิไลมากขึ้น คิดอะไรก็ได้เพื่อตัวเอง คิดอะไรก็ได้เพื่อธุรกิจของเราองค์กรของเรายิ้มเอาใจช่วยทุกคนนะคะ แล้วก็ยังไงอย่าลืมติดตามยิ้มมุมปากนะคะ จะพยายามหาโอกาสหาเวลา หาอะไรดีๆแบบนี้นะคะ มาสร้างความบันเทิง แล้วก็ถ้าใครที่รู้จักกันอยู่นะคะ อยากให้ยิ้มช่วยคิดช่วยทำเกี่ยวกับการโปรโมทหรือว่ารีวิวหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ติดต่อมาได้คำว่าติดต่อมาได้ไม่ได้หมายความว่าคุณจำเป็นต้องมีต้นทุนหรือมีเงินนะ ถ้ายิ้มโอเค ยิ้มรู้ว่าสิ่งนั้นยิ้มพอจะทำให้คุณได้ ทุกอย่างไม่ได้ว่าจะจำเป็นจะต้องมีค่าใช้จ่าย อย่างวันนี้ต้องขอบคุณเพจ Boe's Oven ด้วยนะคะ ใครสนใจก็ไปติดตามได้เลยนะคะ มีทั้ง Instagram เบอร์โทรติดต่อมากมายนะคะ วันนี้ยิ้มอิ่มอร่อย แล้วก็หวังว่าคุณผู้ชมก็จะอิ่มอร่อยตามไปด้วย เจอกันใน episode หน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ